ช่วงที่ 2 นี้นะฮะเราจะมาขอพูดถึงนักร้องร้อยล้านครับ คนที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นี่เนี่ยนะฮะก็คือ เทย์เเลอร์ สวิฟต์ นั่นเองนะครับ ซึ่งเธอกำลังไปได้สวยมากๆ ในเส้นทางการบันเทิงในสาขาดนตรีนะฮะเพราะว่าเธอเพิ่งจะกวาดรางวัล บนเวทีบิลบอร์ดไปหลายรางวัลเลยทีเดียวนะครับ วันนี้รายการ True Insider จะพาคุณผู้ชมไปติดตามกันครับว่าเส้นทางความประสบความสำเร็จและเส้นทางการเงินของเธอนั้นเจ๋งขนาดไหนเชิญขยายพร้อมๆกันเลยครับ
Drop everything now. Meet me.
เทเลอร์ สวิฟต์ศิลปินดังวัย 25 ปีกำลังจะเป็นศิลปินชาวอเมริกันที่ทำรายได้ในปีนี้ทะลุ100 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐจากการทัวร์คอนเสิร์ตอัลบั้ม 1989 ใน 3 ทวีป การตระเวนทัวร์กว่า 57 นั้นใน 3 ทวีปจะมีตลอดทั้งปีนี้ค่ะ มีการคาดการณ์ว่าจะส่งผลให้เธอเป็นศิลปินหญิงที่ทำรายได้ขึ้นระดับท็อปของปีนี้ จากรายรับไม่ต่ำกว่า 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2015 ซึ่งใน Pollstar เคยรายงานว่า Taylor Swift มีรายได้ครั้งละ 2.5 ล้านเหรียญต่อการแสดงคอนเสิร์ตแต่ละครั้งในปีที่ผ่านมาค่ะ
Don't say I did warn you.
นอกจากนี้ยอดขายตั๋วและตัวเธอยังถือว่าเป็นสินค้าที่แข็งแกร่ง ซึ่งยิ่งเมื่อขยายสถานที่จัดคอนเสิร์ตให้ใหญ่จุคนได้มากเท่าไหร่ รายได้ก็ยิ่งขยายมาก ในทัวร์คอนเสิร์ต 1989 มีการวางการแสดงคอนเสิร์ตที่สนามกีฬาใหญ่ที่สุดในโลกเอาไว้ด้วยค่ะ ซึ่งนั่นก็ยิ่งส่งผลต่อรายรับเช่นกัน ด้านทรัพย์สินนั้นเทเลอร์ สวิฟต์อาศัยอยู่ที่บ้านพักตามสถานที่ต่างๆ คือบ้านพัก3ห้องนอนที่เมืองแนชวิลล์รัฐเทนเนสซี ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยหลักของเธอ บ้านพักตากอากาศ3ห้องนอนที่เบเวอรี่ฮิลล์รัฐแคลิฟอร์เนีย บ้านพักในย่านไซเบกา มหานครนิวยอร์ก และบ้านพักตากอากาศฤดูร้อนที่วอชฮิลล์รัฐโรดไอแลนด์ นอกจากนี้เธอยังได้ซื้อแมนชั่นในเบลมีดรัฐเทนเนสซีสำหรับพ่อแม่ของเธอด้วยค่ะ เครื่องบินส่วนตัวเดส f เฟลคอน 900 และโรงเก็บเครื่องบินส่วนตัวที่สนามบินนานาชาติแนชวิลล์อีกด้วยค่ะ
What you don't know, someday I'll be living in a big old city, and all you're ever gonna be is me.
และจากการเปิดเผยรายได้ ดารา 100 อันดับของนิสสันฟอบที่เผยแพร่ออกมาเป็นประจำทุกปีในเดือนพฤษภาคม เทเลอร์ สวิฟต์มีรายได้ 18 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2009 45 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2010 45 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2011 57 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2012 และ 55 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2013 และยังได้รับการจัดอันดับให้เป็นศิลปินที่มีรายได้สูงที่สุดในโลกของนิสสันบิลบอร์ดประจำปี 2012 และ 2013 อีกด้วยค่ะ
Losing him was blue like I've never known.
เรียกว่าเทย์เลอร์ สวิฟต์กำลังจะเป็นสมาชิกใหม่เข้าชมรมศิลปินร้อยล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐกับบรรดาศิลปินรุ่นพี่ได้เร็วๆนี้ค่ะ
เรียกว่าความสำเร็จที่ได้มานั้นไม่ใช่โชคช่วยนะครับ เพราะว่ามีความสามารถจริงๆนะฮะไม่รู้ว่าส่วนหนึ่งของความสำเร็จของเธอนั้น จะมีแรงบันดาลใจจากหนุ่มๆหลายๆคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเธอหรือเปล่านะครับแซวเล่นฮะ